สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 มีนาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆไป อันไหนที่สามารถป้องกันนะ เห็นว่าไพ่มีเรื่องต้องให้ป้องกันระวังแก้ไขปัญหานำไปปรับนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไปปรับได้นะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์แนวทางชีวิต แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ในเรื่องความรักเด็ดขาด เพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้นะคะ ฝากติดตามเพจ Facebook TikTok จะมีไลฟ์สดดูดวงฟรี ในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนในเพจนะคะ เป็นการถามตอบกันเลยนะ แบบไลฟ์สดเลย แล้วก็ จะมีในเรื่องของคอนเทนต์ดูดวงออกมามากมาย ความเคลื่อนไหวของส้มในเพจใน TikTok ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้ม เพราะว่าช่วงนี้คลิปออกมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่เรามาคุยกันถึงเรื่องดวงดาวนะ เหมือนเดิมนะคะ ใน เรือนปัตตนีของคุณนะ ในเรือนปัตตนีของชาวกรกฎในเรือนคู่ครองของคุณมีดาวศุกร์ มีอังคาร มีเสาร์อยู่ นะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็อยู่ในเรือนคู่ครองเองด้วย เพราะฉะนั้นส้มคิดว่านะ ในหลายๆคู่เนี่ยมีความมั่นคงเนื่องด้วยศุกร์กับอังคารเนี่ยเป็นคู่มิตรกัน มีความมั่นคงค่ะ อาจจะมีเรื่องความเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาบ้างจากดาวเสาร์งานเยอะ งานเยอะงานหนัก มีความห่างไกลหรือความแบบเจ้าอารมณ์อ่ะมันก็ยังมีอ่ะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์เนี่ยสำคัญ นะคะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากๆนะ แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นโสดอะค่ะ คนที่เป็นโสดเนี่ย อาจจะเจอนะคะคนในที่ทำงานในการทำงานร่วมกันก็ได้ ส่วนใหญ่นะคะ จะเจอคนที่ เรารู้สึกว่าเขาสามารถเข้ากับเราได้ในเรื่องของการ support ในเรื่องการทำงาน หรือให้คำปรึกษาเราในเรื่องของการทำงานได้ดีก็จะได้ใจเราไปค่ะนะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับชาวกรกฎ โอเค มาถึงเรื่องไพ่นะคะ ดูรายละเอียดปลีกย่อยจากไพ่กันได้เลย เริ่มจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกับเรามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ ใบแรกคือไพ่ชาวกันเลยนะคะ เป็นอารมณ์ที่เขาก็มีโลกส่วนตัวสูงอะค่ะ นะ ถ้าเกิดว่าชาวกรกฎอยู่กับชาวกันก็จะรู้เลยว่ามันเหมือนกับไม่ค่อยมีความหวานหรอก แต่ว่ารู้กันแล้วก็ ต่างคนต่างมีมุมของตัวเองนะคะ แต่ว่าอยู่ด้วยกันได้ดี นะ คุณอาจจะไปเห็นความจริงอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะนะชาวกรกฎเนี่ยหรือแฟนชาวกรกฎก็ได้หรือชาวกันเองนะอาจจะไปเจออะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์คือ มันทำให้เรากังวลการไปเจออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ทำให้เรากังวลอะไรบ้างที่ทำให้เรากังวล เรื่องของการที่เราอยู่ห่างกันคนรักของเรามีคนเข้ามาเกี่ยวพันหรือต้องทำงานกับคนหมู่มากหึงกังวล คิดไปเองก็เยอะ <laughs> ส้มรู้สึกว่าคิดไปเองเยอะอะจากความห่างไกลการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนี่ยสองไม้เท้าหัวกลับขี้กังวลยิ่งอยู่ห่างยิ่งกังวล อาจจะคิดเยอะเกินไปนะคะ จริงๆนะส้มมองสองใบนี้ผสานกันนะคือคิดเยอะเกินแล้วเรากังวลด้วยความเป็นกังวลตรงนี้เรากลัว ว่าเอ๊ะเราไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนหรือเปล่า เราไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนไหม เราไม่ค่อยมีเวลาชวนเขาทานข้าวหรือเปล่าสองถ้วยหัวกลับไม่ค่อยมีเวลาไปเจอเขาไหมกังวลเหลือเกิน กังวลไปหมด แล้วทำยังไงกังวลแล้วยังไงต่อนะ รีบมาหา <laughs> นะอันนี้คือไพ่อัศวินดาบนะคะรีบมาหาเลยม้าเร็วเห็นไหมคะตั้งเป้าไว้แล้ว ในระยะที่อยู่ห่างกันเนี่ยฉันจะคอยสอดส่องตลอดนะว่าแฟนฉันทำอะไรจะคอยติดต่อตลอด นะคะในช่วงที่แม้กระทั่งอยู่ด้วยกันแต่ทำงานคนละที่หรืออะไรก็ตามนะหรือแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จะคอยสอดส่องตลอดเลยนะคะ <laughs> นะกังวลค่ะ เป็นในเรื่องความกังวลนะคะอันนี้สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันเป็นตัวจริงประมาณนี้เนาะ นะอันนี้ไพ่คิงเหรียญหัวกลับนะคะเป็นกังวลในความมั่นคงในเรื่องความรักกลัวว่าความรักจะมีปัญหา ถ้ามีเวลาจะรีบกลับบ้านช่วงนี้จะรีบมากเป็นพิเศษนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือไพ่ของคนมีเสน่ห์ นะรู้จักแก้ไขสถานการณ์ในความสัมพันธ์ใช้การสื่อสารที่ดี นะคะอันนี้คือไพ่ อันนี้คืออัศวิน ไม้เท้า อัศวินไม้เท้านะคะ อัศวินไม้เท้า คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะแต่เขามีเสน่ห์หรือหน้าตาดีเลย นะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนที่แบบภูมิลำเนาอยู่ประเทศเดียวกันแต่อยู่คนละภาคก็ได้นะ คือในเวลาที่เขารู้สึกว่ามันมีความห่างแล้วทำให้เขากังวลเขากลัวว่าจะเสียคุณไปอะ เวลาเขามีเวลาเขาจะรีบ รีบคุยหรือติดต่อสื่อสารกับคุณแบบถี่มากๆลองสังเกตดูนะชาวกรกฎช่วงนี้แฟนคุณจะรักคุณมาก พูดกับคุณดีพยายามแก้ไขสถานการณ์บางทีตัว อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะหาเรื่องทะเลาะด้วยซ้ำแบบ หงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะ ก็รีบเลยอีกฝ่ายหนึ่งจะรีบมาง้อเป็นอะไรหรือเปล่าบางทีทำงานอยู่คนละที่แต่แบบรีบมาหา คือจะหาเวลารีบมาหาเลยถ้ามันมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะรีบมาเลย ประมาณนี้เลย นะ ด้วยความกังวลนี้ นะด้วยความกังวลนี้นะคะมันทำให้เกิดการแบบเอาใจใส่กันมากขึ้น เรากลัวจะเสียคนรักไปอ่ะ ด้วยความที่ส้มคิดว่าชาวกรกฎเองนะคะอาจจะ รู้สึกว่าแฟนเรามีเสน่ห์มากก็ได้เราถึงได้กลัว ประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็น แฟนชาวกรกฎก็ได้ที่คิดว่าชาวกรกฎมีเสน่ห์นะประมาณนี้ ในความสัมพันธ์ที่ผิดปกติเนี่ยมันมีเรื่องของการที่ไม่ยอมปล่อยเราไปมีเรื่องของคนเก่าๆแล้วตัวชาวกรกฎเองก็มีเซนส์ที่จะพอรู้ได้ด้วยนะคะว่าการที่เรากังวลเพราะว่าเรามีเซนส์ว่าตัวเขาเองไม่ได้มีเราคนเดียว เขาเป็นคนที่ไม่มีคนที่ไม่รู้จักพอในความสัมพันธ์ แล้วต้องการเรื่องบนเตียงมากๆแล้วก็มีคนหลายๆคนในความสัมพันธ์แล้วทำให้เรารู้สึกเราไม่อยากไปต่อเลย เขามีคนนู้นคนนั้นคนนี้แต่เขาไม่ยอมที่จะปล่อยเราไปเพราะเขาต้องการทั้งหมดเขา ไม่รู้จักพอเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกาย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อแต่พอเราจะไม่ไปต่อจริงๆเอาละค่ะ มาละ พอเราจะไม่ไปจริงๆนะคะมาแล้วมาขอโทษขอคืนดี วนเวียนอยู่แบบนี้แหละค่ะ มาขอโทษขอคืนดีส้มถึงได้บอกว่าเอ้ยเสน่ห์และคำพูดที่รู้จักพูดมันทำให้ แก้ไขสถานการณ์ได้นะ อาจจะมีใจอ่อนกันได้ละงานเนี้ยไม่รู้ว่าไปทำเกเรทะเลถลายอะไรมาแต่ว่า เอ้าก็กลับมาคืนดีกัน นะก็กลับมาง้อกลับมาพูดดีก็อาจจะมีใจอ่อนนะเพราะว่าคนนี้เขา อัศวินไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่เสน่ห์ดีคำพูดดีนะ คะพูดจาดีตลอดแต่พฤติกรรมก็อาจจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกับคำพูดนะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะมาดูผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกรกฎนะคะ มีชาวธาตุใดราศีใดบ้างเขาคิดอย่างไรกับชาวกรกฎนะใบแรกคือ The Star เห็นไหมคะ เนี่ยคือชาวกลุ่มหรือคนที่มีชื่อเสียงก็ได้เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ และเขาเป็นคนขี้เกรงใจคนด้วย มีคนเข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะแบบรับไว้หมดอ่ะ บางคนอาจจะแค่รับไว้ด้วยไมตรี นะในบางคนนะเขาก็คือแบบขี้เกรงใจมีคนมาชอบมีคนมาชื่นชมหรือมี FC นะคะเป็นในลักษณะที่ว่า เขาก็รับไว้รับแค่ไมตรีแต่ในบางคนอาจจะรับเข้ามา เป็นอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะเกรงใจแบบนี้ไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูนะคะว่าเคสคุณเป็นแบบไหนตัวเขาเองอะเวลามีปัญหาอะไรกับคุณเขาจะใช้ความแบบประนีประนอมมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้เลยนะกับชาวกรกฎเขาจะไม่ชวนทะเลาะเลย เขาจะประนีประนอมมากๆตรงนี้แหละมันทำให้รู้สึกแบบ บางทีอยากเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ นะ Awakening นะคะไพ่ใบนี้คือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องซุบซิบนินทาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องตัวเขาเองอาจจะปกปิดปิดบังหรือพูดจาไม่จริงกับคุณได้ มีการเอาคุณไปนินทาลับหลังหรือพูดถึงคุณในแง่ไม่ดีหรือปกปิดปิดบังความจริงกับคุณได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากและอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ด้วยกัน ระหว่างชาวกรกฎกับชาวกุมมิถุนตุลระวังอารมณ์ การทะเลาะเบาะแว้ง ก่อนที่จะมาคืนดีกันมันจะต้องมีการทะเลาะกัน ซึ่งไม่อยากให้เป็นแบบนี้ระวังสติอารมณ์ไม่ต้องทำตามไพ่นะคะ ดีกันตลอดดีแล้ว อย่าทะเลาะกันนะดีที่สุดประมาณนี้นะคะให้ระวังในเรื่องอารมณ์ไว้ Two of Swords นะคะอันนี้คือไพ่สองดาบหัวกลับนะ ชาวธาตุลมเหมือนกัน กุมมิถุนตุลบางทีไม่อยากทะเลาะกันนะส้มเห็นคุณสองคนไม่ได้อยากทะเลาะกันนะคะ แต่บางทีเข้าใจกันผิดด้วยความที่อยู่ไกลหรือว่าคุยกันทางโซเชียลแล้วแบบเข้าใจกันคนละแบบอะ เข้าใจกันคนละแบบเลยแล้วรู้สึกว่ามันแบบ ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วพอมาคุยกันอีกทีก็คือเอ้า เข้าใจกันผิดจริงๆเราไม่ได้อยากทะเลาะกันก็คือเข้าใจกันผิดแล้วก็เลยมีปัญหากันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือ คุยกันดีๆนะ บางทีถ้ามีเรื่องสำคัญอะไรอาจจะ ต้องโทรคุยไหม หรือคุยต่อหน้าไหม เรื่องซีเรียสซีเรียสอย่าคุยกันแบบทางไลน์ทางแชทอะไรอย่างงี้ป่ะ ทางแชทอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องซีเรียสอย่าเลย นะคะหรือถ้าคุยกันก็ต้องเคลียร์ให้ดีว่าเข้าใจกันถูกต้องหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย นะ บางทีมันเหมือนคุยกันคนละภาษา หรือมันอาจจะมีเรื่องของอีโก้ได้ในบางคู่นะคะคือไม่ค่อยยอมกัน เป็นดาบกับดาบชนกัน มาดูรวมนะคะผู้ที่มีอิทธิพลหรือเป็นคนที่ ชาวกรกฎคิดถึงมากที่สุด เขาคิดอย่างไรทำอย่างไรกับชาวกรกฎนะอันนี้ดูได้ทุกราศีเลยนะคะมาผสาน แล้วก็ขยายความคนของคุณด้วย เขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่เหมือนกันนะคนนี้แล้วก็แต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาก็เป็นคนเห็นอกเห็นใจคน ส้มมีความรู้สึกว่าปัญหาในช่วงปักนี้คือปัญหาที่ไม่ควรเป็นปัญหาเลยเอาจริง มันเป็นความเข้าใจผิดกันนะในบางคู่นะในบางคู่ที่อยู่ด้วยกันดีๆเนี่ยคือ เขาก็เป็นคนที่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคนคนนี้แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ทำงานเยอะแยะพบเจอผู้คนมากมายแต่ในบางครั้งมันมีการพูดคุยกับชาวกรกฎแล้วอาจจะเข้าใจกันผิดเพราะไม่ค่อยมีเวลามาคุยกันแบบ จริงๆเพราะฉะนั้นให้เลือกเวลาในการคุยกันให้ดีนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุยกันแล้วเข้าใจกันผิดกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ สื่อสารผิดหรือหูเพี้ยน ฟังผิด หูเพี้ยน อาจจะต้องลดอคติในใจอะลดความกังวลลดอคติกันหน่อย ทั้งสองฝ่ายแหละ เพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นและเข้าใจตรงตามที่อีกฝ่ายพยายามสื่อสารออกมานะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆแล้วก็เป็นคนที่เวลามีคนเข้ามาไม่ปฏิเสธเลย มีเรื่องปกปิดปิดบังคุณ มีเรื่องปกปิดปิดบังคุณนะ แล้วบางทีบล็อกคุณไปเลย บล็อกคุณเพราะว่า เขาจะได้ไปมีคนอื่นอีกจะได้ไปมีเวลาให้คนอื่นแต่ถามว่าเขาจะเลิกกับคุณเลยไหมส้มคิดว่าไม่แต่บางทีอาจจะหาเรื่องทะเลาะ เพื่อที่จะเป็นข้ออ้าง ในการที่จะบล็อกคุณไปชั่วขณะเท่านั้นเอง ประมาณนี้นะ คนโสดนะคะ โสดสนิทเลย อาจจะมีแค่คนคุยไม่มีสถานะในการคบเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดมีคนที่คุณคิดถึงนะคะเป็นเพื่อนเก่าคนเก่าบางทีเนี่ยไปเก็บของในบ้าน นะ เจอชาวกัน <laughs> มีชาวกันขึ้นชาวกันอาจจะกำลังส่องคุณอยู่ก็ได้ นะบางทีคุณเองไปจัดของในบ้านแล้วเจอรูปเก่าๆเพื่อนฝูงเก่าๆเอ้ยคนนี้เราเคยชอบ อะไรอย่างเงี้ย ก็อินไปกับเรื่องราวในสมัยแบบ ยังคอซองอยู่ <laughs> ประมาณนี้นะ14อีกครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะก็อาจจะแอบไปส่องดูว่าคนนั้นที่เราเคยชอบเขาเป็นยังไงเป็นความอิ่มอกอิ่มใจใน safe zone ของตัวเองอารมณ์นั้นนะ คนโสดมีคนส่องคุณคือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลระวังชาวธาตุดินที่เข้ามานะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเขาหวังในเรื่องบนเตียงกับคุณไว้ก่อน ในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันแบบเป็นความผูกพันเขาอาจจะไม่ได้นึกถึงนะ มีชาวต่างชาติเข้ามานะคะ เสน่ห์ดีหน้าตาดีๆมากชาวต่างชาติแต่ก็ให้ระวังสแกมเมอร์เนาะ นะคะชาวต่างชาติใครปัด Tinder ก็ค่อยๆดูกันแล้วกัน นะคะมีคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เข้ามาเลย นะเป็นชาวต่างชาติพูดจาดีมีเสน่ห์ดีมากๆนะคะที่เข้ามานะ แล้ว ตัวเราเองก็ค่อนข้างกังวลกับคนที่เข้ามาเหมือนกันนะคะ เราค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขนะคะมีความรักตัวเองค่อนข้างมากชาวกรกฎว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องไม่ทำให้เรากังวลในเรื่องเงินเรื่องทองในการทำมาหากินนะเขาจะต้องมาช่วยเราแต่ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเอารัดเอาเปรียบ นะหรือคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องประมาณนี้นะคะหรือทานข้าวด้วยกันแล้วมันไม่อร่อยอะ ชาวกรกฎให้ความสำคัญกับเรื่องของ inner ในความรักมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นไปเดท ไปนัดเดทคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทานข้าวกันแล้วแบบ กินข้าวแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ กินข้าวแล้วคุยกันแล้วมันไม่อร่อย ทิศทางในการทานข้าวอ่ะ ทิศทางในการทานข้าวการเลือกอาหารอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ตรงกันเทสในการ รับประทานอาหารในการชอบอาหารถ้าไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเราคิดหนักนะ ให้เขามีเสน่ห์ยังไงก็ตามเราอาจจะไม่ไปต่อก็ได้ เรื่องการกินเนี่ยสำคัญกับคุณนะ เรื่อง ความมั่นคงการที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเขาแฟร์กับเรานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญที่ คุณจะ เอาเป็นหนึ่งในการ คิดเลือกคนที่เข้ามาใหม่นะ มีคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะเนี่ยนะ เข้ามาในชีวิตคุณซึ่งตัวเขาเองก็ อาจจะมีคนเข้าหาเขามากมายหรือว่าชาวกรกฎช่วงนี้อาจจะชอบดูซีรีส์ป่ะหลงรักพระเอก <laughs> ชอบดาราปลื้มดาราแล้วก็เอาไปใช้ในการแบบ เอาไปใช้ในความรู้สึกดีๆเนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานได้คุณน่ะมีเสน่ห์นะส้มว่าชาวกรกฎที่เป็นคนโสดอ่ะมีคนเข้าหาคุณเยอะ ตัวคุณเองอ่ะก็มีเสน่ห์ แล้วคนที่เข้ามาหาคุณก็อาจจะมีเสน่ห์คล้ายๆกับคุณ แต่ให้ระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะเหมือนมีเรื่องปิดบัง ถ้าเขาเข้ามาคุยแล้วอาจจะมีคนเตือนแล้วขอให้ฟังไว้นะคะ นะเพราะเขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวหรือปกปิดปิดบังในบางเรื่องกับคุณนะ มันไม่ค่อยคลีนเลยอะต้องบอกแบบนั้นอะ มาดูกันที่ โสดที่มีคนคุยค่ะโสดที่มีคนคุย ไม่ถึง6 เดือนค่ะ มีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ได้นะคะ มันยังมีการคิดถึงคนเก่าอยู่เป็นชาวกรกฎเองไหมล่ะ นะเนี่ย ใจมันยังมูฟไม่ได้เลยเนี่ยมีชาวกันขึ้นด้วย ใจมันยังมูฟไม่ได้แล้วก็กังวลกับการคุยกับคนใหม่ๆนี้ด้วย ในการคุยกันน่ะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เขาก็จับสังเกตได้นะคะว่า อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ยอมมูฟใจออกมาจากคนเก่าอ่ะมันทำให้เขากังวลนะมากๆเลยอ่ะ แล้วบางทีอ่ะมันมีเรื่องของการที่ไม่อยากไปต่อแต่เขาก็พยายามนะคะ หรือเขารู้ว่าอีกฝ่ายที่คิดถึงคนเก่าไม่อยากไปต่อก็ไม่รู้อ่ะ เขาค่อนข้างเครียดมากเลยนะ แล้วเขาพยายามคุยกับคุณดีๆเนี่ย เพราะเขาอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ นะเขาอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อนะคะเขาจะแบบสม่ำเสมอมากๆดีมากๆเลยนะคะ ในบางคู่มันเป็นเรื่องของการที่อาจจะไม่ใช่ชาวกรกฎที่มีคนเก่าแต่เป็นตัวเขาเองจัดการเรื่องเก่าๆไม่ได้ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะยังไปมีความสัมพันธ์เรื่องบนเตียงกับคนเก่าอยู่ด้วย ชาวกรกฎคุยไปคุยมาอาจจะคิดว่าไม่ work แล้วปะ ไม่เอาแล้วแต่เขาก็มาง้อแล้วเราอาจจะใจอ่อนเขาจะมาง้อดีมากๆจนเรา มันค่อนข้างทัดทานลำบากแต่ก็ขอให้เข้มแข็งนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับคนที่เรารู้ว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวอะเนาะ คนที่เราคุยอะ awakening นะคะเนี่ยอันเนี้ยชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลอะส้มว่าเขาพูดไม่จริงอะ ถ้าเขามาขอโอกาสนะ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวหรือเขาขอโอกาสที่จะจัดการโน่นนั่นนี่ ก็ขอให้เผื่อใจไว้นะคะว่าเขาซื้อเวลา ส้มต้องพูดตรงตามไพ่แหละมันอาจจะเป็นการซื้อเวลาค่ะ The Star อันนี้เป็นชาวกุมนะคะหรือคนมีชื่อเสียงก็ได้ เขาค่อนข้างที่จะพูดคุยกับคุณดีเข้ากันกับคุณได้ดีแต่เขาเองอาจจะมีใจอ่อนนะคะเนื่องจากว่ามีคนมาเข้าหาเขาเยอะ นะเพราะฉะนั้นก็ดูไปค่ะว่าเขาสามารถที่จะแบบคบกับเราแล้วให้เกียรติเราได้แค่ไหนก็ค่อยๆคุยไปเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ ไม่ได้เป็นคนอารมณ์รุนแรงอะไรอะเป็นคนแบบ ปณีประนอมรอมชอมนะ ประมาณนี้ นะคะ ค่อนข้างเป็นคนแบบในสไตล์ที่มีเมตตาใจเย็นนะ ประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่คุยกับคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยแล้วก็มีบางคนมีคนเก่าบางคนตัวเขาเองเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะแยะมันก็ทำให้ เกิดความกังวลกันขึ้นนะคะความมีเสน่ห์เนี่ยของใครก็แล้วแต่ของคุณของเขา มันทำให้เกิดความกังวลใจกันเกิดขึ้น แล้วก็ต้องมีการมาเคลียร์กันใหม่ แต่ในบางคู่มันเป็นเรื่องของการที่ ไม่ใช่แค่เสน่ห์แล้วมันเป็นการเอาเสน่ห์ไปล่ออีกคนนึงเข้ามาแล้วทำให้เกิดปัญหารักสามเศร้าในอันเนี้ย ต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะยังมีการส่องแบบชัดเจนมากชาวกันส่องคุณคุณก็ส่องชาวกันอาจจะวางแผนที่จะมาคืนดีกันในอนาคตอันไกลได้แต่สำหรับคนที่แบบ เป็นคนเก่าที่เพิ่งมีกรณีแล้วแบบไม่ยอมที่จะเสียคุณไปนะจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะรีบมาเลยชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเป็นชาวต่างชาติรีบมาง้อเลยอันเนี้ย ชาวกุมก็เช่นเดียวกันแต่ชาวกุมต้องระวังหน่อยนะ คือเขามีคนเข้าหาเยอะอ่ะ แล้วมีไพ่ของการที่แบบบางทีเขาสัญญาแล้วทำไม่ได้ตามสัญญาเพราะว่าเขาเป็นคนรักพี่เสียดายน้องอ่ะ นะจัดการปัญหาไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่เด็ดขาด ในส่วนของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันถ้ามีการกลับเข้ามานะคะ มันทำให้คุณกังวลเพราะว่า เหมือนกลับเข้ามาแค่ต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องบนเตียงหรือเรื่องเซ็กเท่านั้นน่ะ ไม่ได้เป็นการกลับเข้ามาเพราะว่าต้องการสานสัมพันธ์กับคุณยาวๆคุณอาจจะไม่เอาก็ได้ นะคะ ความรู้สึกของคนโสดที่มีคนเก่ารู้สึกว่าเรายังคิดถึงนะคะ ยังคิดถึงอยู่ แต่ว่าเราก็เป็นคนที่อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนกัน ชาวกรกฎเนี่ยมีดาวจันทร์นะคะอยู่ในดวง ซึ่ง มันก็มีการโคจรที่รวดเร็วนะคะกว่าดาวดวงอื่นๆ เพราะฉะนั้นอารมณ์เราก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามากลับเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่สม่ำเสมอ เราก็ลักลักเลิกเลิก <laughs> รีบพูดไปไหนเนี่ย เราก็รักรักเลิกเลิกได้เหมือนกัน คุณก็อย่ามาเอาแบบ คุณก็อย่ามาเอา อะไรกับเรามากอะ ถ้าคุณไม่คิดที่จะปรับปรุงตัวอะไรกับเรามาก คุณก็อย่ามาเอาอะไรกับเรามาก ให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนั่นแหละ คือปล่อยอะบางวันเราอาจจะแบบดีกับเขา นะคนเก่าอะนะ บางวันเราอาจจะไม่คุยกับเขาก็ได้ บางวันเราอาจจะคุยดีกับเขาก็ได้เอาสินะคือถ้าคุณเคยทำแบบนี้กับเรา คุณไม่สม่ำเสมอกับเรากลับมา เราให้โอกาสแล้วคุณยังไม่สม่ำเสมออยู่ เราก็จะทำ เราไม่ได้ตั้งใจประชดนะ แต่อารมณ์เราเป็นแบบนั้นเอง ชาวกรกฎจะเป็นแบบนี้คือ อารมณ์เราเป็นแบบนั้นเองอะ ก็คุณทำเราอะทำให้อารมณ์เราเป็นแบบนั้น <laughs> ประมาณนี้นะคะ เอามาดูกันที่ไพ่ Shadow Scape Tarot แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีนะคะ Seven of Cups หัวกลับ พยายามอย่าคิดเยอะ สำหรับคนที่เป็นคู่กันนะ อย่าคิดจนฟุ้ง มันเห็นเป็นความกังวลเยอะอะ อย่าคิดจนฟุ้งเกิน คิดพอประมาณ บางอย่างไม่ต้องกังวลมากเกินไปค่ะ แค่นี้เลย บางทีกังวลกันมากเกินไป มันกลายเป็นอคติความหึงหวงไม่ดี เอาพอประมาณ สำหรับคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดคุณต้องระวังนะ เพราะว่าบางทีมีคนเข้ามาแล้วเนียนมากๆ ในเรื่องของการที่แบบหลอกลวงคุณแล้วปิดธาตุแท้ได้เนียน เพราะฉะนั้นใช้เวลาในการดูเยอะๆเลยค่ะ นะ มาดูไพ่นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรกับชาวกรกฎนะ ใบแรกนะคะ Your Calling ไม่ว่าใครจะให้คำปรึกษากับคุณแบบใดก็ตาม คุณเองจะต้องเป็นคนที่มารีเช็คนะคะ แล้วก็คุยกับตัวเองว่าคุณรับผลแบบไหนได้ เลือกตามเสียงหัวใจตัวเอง แต่ส้มขอบอกคุณว่าก่อนที่จะเลือกอะไรตามเสียงหัวใจตัวเองนั้น ขอให้เป็นอะไรที่ คุณคิดว่าเมื่อเลือกไปแล้วไม่เกิดผลกระทบกับคนอื่นในทางที่ไม่ดีนะ เพราะว่า ถ้ามันจะเป็นการรับผลมันจะต้องเกิดผลกระทบกับคนอื่นหรือเดือดร้อนคนอื่นน้อยที่สุดเนี่ยถึงจะดี นะ คิดดีๆก่อนที่จะทำอะไร แล้วก็เลือกทางที่คุณรู้สึกว่าคนอื่นได้รับผลน้อยที่สุด และเมื่อคุณรับผลนั้นคุณจะรับได้ประมาณนี้นะคะ คุณน่ะต้องเลือกหนทางเดินของตัวเอง คุณเป็นผู้กุมชะตาชีวิตตัวเองนะคะ Power of Angels นะ มีปัญหาอะไรปรึกษา คนรอบข้างได้ บางทีชาวกรกฎที่ ทำดีมาตลอดนะคะ จิตใจดีอ่ะ คุณจะรู้ได้เลยว่าชีวิตคุณน่ะจะต้อง ไม่ได้ ไม่ได้อยู่กับคนที่ไม่ดีอะคือจะ มันเหมือนมีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่ทำให้แบบ คุณจะต้องอยู่ห่างจากคนไม่ดีไปเองอะ ไปกันไม่ได้เองแบบเนี้ยอาจจะเป็นความดีที่เป็นเกราะคุ้มกันตัวคุณก็ได้ค่ะนะการที่คุณให้คุณค่าตัวเองรักตัวเองการที่คุณรับฟังคนรอบข้างที่รักคุณ เขาอาจจะมีตัวตนอยู่จริงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพื่อนคุณ นะเป็นพ่อแม่คุณคอยเตือนคุณ รับฟังเขานะคะ นะเขาปกป้องคุณเขาเซฟคุณนะคะนะไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือว่าโสดอยู่ลองรับฟังในสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะแนะนำเรานะคะเราจะทำให้ความรักเราดีค่ะ Believe in yourself ไพ่บอกนะคะว่าอย่าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ดีให้เราเชื่อในตัวเองและมั่นใจว่าเรามีคุณค่าเราจะอยู่ได้อย่างสง่างามนะความรักที่ดีจะต้องทำให้เรารู้สึกมั่นใจ เดินเนี่ยเชิดหน้าเดินเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบ เรามีคุณค่าเดินได้อย่างสง่างามบนท้องถนนไม่ต้องคอยแบบหลบซ่อนใครว่าอะไรอย่างเงี้ย ใครจะนินทา แต่เป็นตัวสำรองโดนนินทาโน่นนั่นนี่ไม่ต้องแอบแอบหลบๆซ่อนๆนะความรักที่ดีมันเป็นแบบนั้น ขอให้คุณเชื่อมั่นและให้คุณค่าตัวเองและศรัทธาในตัวเองมากๆแล้วมันจะทำให้คุณสามารถเดินบนถนนทำงานเนี่ย ได้รับการยอมรับมีความสง่างามในตัวเอง และได้รับความรักดีๆด้วยค่ะ นะการที่คุณจะได้รับความรักดีๆตัวคุณเองนะก็ต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเป็นด้วยค่ะ นะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวกรกฎขอให้ชาวกรกฎทุกคนมีรักดีๆค่ะโชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ